สวัสดีครับ
ญี่ปุ่น
เราอยู่กับ งานเบื้องหลังเทศกาลญี่ปุ่น นะครับ กำลังหาภาพกับคุกกี้ โอ้โห <laughs> ทำไมคุณ
สีหมดเลยวะ
ทำไมคุณเทพจังวะ โอ้ นี่ภาพเบื้องหลังของเอ็นมะไหว้ขอพรนะฮะ
ตอนนี้ได้หกสิบแล้ว
ก็ครบ
พอไหมพี่ถาม
พอแล้วแค่นี้
ไม่เกินมาด้วยนี่
เกินได้ซ้ำ แล้วก็ปิ้นงานครูเข้ามาแล้ว คิดว่าครูเขาจะดูคลิปนี้ไหม
ไม่หรอก
เฮ้ย
แต่ไว้หน้าเพจดิ
<laughs> ใส่ไม่ได้ ไปบินกันต่อ ตรงนั้นที่เขากำลังทำเครื่องรางที่ระลึก ในงาน แล้วก็มี <laughs> ครูญี่ปุ่น เอ้ยปุ๊บบัง
มังอะไรกูคนไทย
แค่ <laughs> ไม่ใช่อาบัง <laughs> ครูญี่ปุ่นเขาก็ยืนคุมงานอย่างจริงใจ แล้วก็กำลังถามรุ่นพี่ แล้วรุ่นพี่เขากำลังคุยกันนะ เราเมื่อไหร่เราจะคุยแบบนี้ได้บ้างอ่ะ
ใช่ไหมทิพย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไปไหนอ่ะ
เป็นเพลงนี่
ไปไหนอ่ะ จะทิ้งงานเหรอ
คัตเตอร์มาเพิ่มไหมทิพย์
เราก็ทำได้หลายอันแล้วนะครับ เยอะมากเลย
มันมีคัตเตอร์เดียวเองอะ
เนี่ย เราก็ทำมาเยอะแล้ว
การมีคัตเตอร์ถ้ามันซันซิล
ใช่ไหม
มีคัตเตอร์ไหม
มีคนมาสายครับ
แป๊บนึงนะ กู
มันกลุ่มเรา
กูมาอย่างเหนื่อยๆเหงื่อตกพวกพวกมึงยังถ่ายกูอีกเหรอ
น่าใช่ถ่าย
เจอเจอกูทีไรมึงต้องด่ากูต้องด่า
ได้ผูกได้ผูกบัตรไหม ผู้ติดพี่ติดต่อราชการ
ไม่บัตร ต้องไปเอาที่ไหน
ไม่ต้องเอาหรอกแค่ท้วงเฉยๆ
มากูไม่กล้าเปิดแมสเลยอ่ะมึงถ่ายทำไมเนี่ย
สอง อีกสองวันจะวันงานแล้ว
อีกสองวันจะวันงานแต่ว่าการบ้านกูยังไม่ทำเลยค่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับการ
เสร็จมึงหักไปทางนู้นดิไอ้เหี้ย
อันนี้เพื่อนๆก็ขยันขันแข็งในการทำกันนะ อันนี้จอมคัตเตอร์ อะไรคัตเตอร์
เอาคัตเตอร์ดำมาดิอันนี้มันใช้ยากป่ะ
อ่ะ แล้วปิดหน้าทำไม
ก็บอกว่าหน้าสด
ไม่เกี่ยวเห็นไหมเราทำเบื้องหลัง ผลจากการโหมงานหนัก ข้าวหมด แต่เราจะได้กินแบบอะไรนะได้กินอะไรนะ
ได้กินแบบ exclusive ร้อนๆ
ร้อน
ทำใหม่สด
ก็ เขาก็กำลังทำให้เรานะ ผลจากการโหมงานโหมงานหนัก เลยเวลากินข้าวไม่กี่นาทีเองนะเนี่ย
ๆเดี๋ยวก็หมดเวลากินข้าวแล้วเอ้ยแต่เราชิวๆเราไม่มีเรียนวันนี้เราไม่มีเรียน
เราไม่มีข้าวกินเราต้องทำอะไรนะ
ล่ำคอเขาครับ
แม่นน้ำกอเขา
ก็ทำไทยเก๊ก
น้ำกอเขาเขาเจ้าเออสิมีของกินเนาะ
แมน
เอาที่มึงสบายใจ
ก็เริ่มก่อตั้งเสา
ฉันใจ
ศาลเจ้าเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเสาโทริอิมันมีสามเสา มันเป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วคุณซิวเขากำลังวิจารณ์ในการชมแล้ว
มาร่วมงานได้นะคะ อันนี้มึงต้องปล่อยก่อนวันนะ
ไม่อันนี้ปล่อยหลังจวน
เอ้า
อันนี้เบื้องหลัง
มึงจะเก็บบรรยากาศก่อนเหรอ
อันนี้เบื้องหลัง
อ๋อ คืออันนี้เบื้องหลัง
เออ
ไม่ มึงต้องปล่อยเบื้องหน้าก่อนใช่ไหมแล้วมึงค่อยปล่อยเบื้องหลัง
ใช่ต้องปล่อยเบื้องหน้าก่อน
เออว่ะเนาะใช่ไหมเออใช่ โอเค
แล้วตอนที่มึงบอกกันเมื่อกี้มึงต้องตัดออกดิมึงบ่ตัดออกไปที่บอกกันเมื่อกี้นี่
ไม่ไม่ไม่ต้องตัด real time real time
เอาชิบหายแล้วกูก็บอกนะ
มึงต้องใส่ไอจีให้กูตรงนี้
ไม่เอาไม่ใส่
นิสัยไม่ดี ที่บอกเบนมึงยังใส่ให้เลยมึงแม่ง
อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันอันนั้นมันปีที่แล้ว
มึงโคตรลำเอียงเลยอ่ะ
ไม่มีอะไร
นี่คือจำนวนที่เราทำนะฮะโอ้โห
งั้นก็สักแต่ห้า
เบื้องหลังถ้าเอามาถ้าถ้าวันงานเนี่ยเอามาเรียงกันนี่สวยเลย ทุกคนขอพร
ฮะ
อ่าเซนเซมาเขียนช่วย เซนเซมาเขียนช่วย
อะไรพารดา
เราเราแอบใช้แรงงานครูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชิวเราใช้แรงงานครูหรือเปล่าเนี่ย หลังการแต่งตัวชุดยูกะตะเหรอ ย่ายูกะตะ
กิโมโน
ชุดกิโมโนยูกะตะ เอ้า ดูดิของเราเยอะมากเลย อันนี้เบื้องหลังไม่เป็นไรไม่ spoil อันนี้เบื้องหลัง เพื่อนเขากำลังเครื่องเขากำลังติดติดฟางนะฮะ ว้าว แล้วพี่ฟุกทำอะไร ฟุกจะทำอะไร ฟุกจะทำอะไรครับ
อันนี้ครบทุกชิ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครบทุกชิ้นเหลือของครีมที่ยังไม่ผสม เยี่ <laughs> อันนี้ขโมยจากคำชะโนดมา
はい、出来上がり。
คนดูผู้หญิง
うん。いいでしょう。ああ、かわいいね。
คาวาอิ
かわいい。うん。じゃあ練習しますか？練習します。
จะไปก็รีบไป
ห้องเราหญิงแกร่ง ผู้หญิงทำป้ายผู้ชายถักเปีย
ใส่นั่งเลย
<laughs> คิดกันฮะว่าจะทำยังไง อันนี้ <laughs> เขากำลังโยนเหรียญกันนะครับ คุณฟุกเขาทำได้ทุกอย่างครับ
คนไปหมด
ตอนนี้ก็เริ่ม ตั้งที่ห้อยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นที่ห้อยขอพร มีคนมาเขียนแล้วด้วย นี่ทุกคนก็กำลัง
เอาเบื้องหลังอีกแล้ว
ทำป้ายทำป้ายข้างหน้าศาลเจ้า
ไปติดมีคนติดตามคลิปด้วยเหรอ
แล้วคนนี้ทำอะไรเนี่ย
ผม
โห
เป็นเป็นกรรมการไงเป็น
ครับ
มันคือมดงานครับ
อ่ะอันนี้ก็ระบาย
ทุกคนตั้งใจมากครับ
เตรียม
ฝั่งนู้นเขากำลังจัดซุ้ม
มึงแต่ว่าคือโต๊ะอ่ะมันเปื้อนได้ใช่ปะ ถ้าเปื้อนไม่ได้กูจะเอากระดาษมาลอง
ก็ กำลัง จัดสถานที่กันนะจ๊ะ
เรื่องไหน แทบจะกดหัวคุณลงดี เมื่อกี้พอมาช่วยทำเส้นนี้ เส้นนี้ดิมึงเส้นนี้เลยนะพอทำเส้นนี้เลยนะกูภูมิใจมาก Look and I Look and I คืออะไร กูสิแท่งตายอีนี่ฉันหลับแบบนี้ห่วย
เลยแสบ
อันนี้ก็คือ งานที่จัดเสร็จเรียบร้อย เตรียมจัดพรุ่งนี้ พาคุณฟุกพาเดินครับ <laughs> แค่เดินมึงก็พลาดแล้วฟุก
ครับ
มันอ่านว่านี่ห้องไหมเหรอ
คือโทริอีโว้ย
มันอ่านว่านี่ห้อง
ตามมาครับ ซอยขอพรนะครับ จกเหรียญขึ้นมา
อู้พอทุนสมหวัง
ขอพรนะเลยว่าช่างมัน
เอ้า ฝั่งนั้น พี่ๆเขากำลังซ้อมเต้นในงานวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็วันงานแล้วพุก รู้สึกไงบ้างพุก
เหนื่อย
<laughs> นี่แหละครับเบื้องหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องจัดงานอันนั้นเขาเป็นอะไรกัน นั่นแหละครับ ไปแล้วครับ คุณงาน
ดูนี่นะคะ คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
<laughs> เอาเขาอาจจะขอไอ้
นี่มีคนมีคนบอกชอบมีอาด้วยเขาแบบพยายามผูกให้แบบเห็นให้มีอาอ่าน
ว่าใครกันนะ
ไม่รู้